បានមករួយណយ
เตือนไอ้ไม่กันตอน
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดี
สาธุเด้ อนี่ในกองหินในธรณีพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางเทรกระเดลเด้อนี่ตา
ยามเช้านะครับวันนี้ก็ มีรถคุณอันมาส่งสับปะรดนะครับก็ได้ขนรถ
พวงมัน ตาพวงไว้พวงมันดูบ่
ปิกอัพมาด้วยนะครับ
เออพวกจะชะรอหน่อย
ก็ขออนุญาตนะครับนำเสนอนะครับช่องพังเป๊ปซี่กับน้องอ้อมนะครับผม
ตาพวงมันดูตากระโดลิงมันเตรกระเดลนี่คนเจ้านางยัว
บอลน่ะฟอกบอล
รถปิกอัพ
สายๆนะครับสอง
โอ้ยนี่
เอ่อตาพอโอ้ยนี่ตาเลิงตาโอ้ยตาโอ้ยจะเตรเจ้านางยัว
โมงนะครับ คุณยายก็กำลังรถนะครับเพื่อจะเอา รถกระบะนะครับปิกอัพลงนะครับ
รถปิกอัพจอกที่
ก็เป็น
หกโลเด้อนี่มันออกไป
จากหกล้อมา
เจียออก
จาก บางละมุงนะครับ
ไป โตกระเดนเลยตรก
ก็ เป็นรถคู่ใจนะครับ
โอ้ย ตาพวงมันดูจะทีจะทางตาสายกระเดนคนเจ้า
แต่ก่อนก็เป็นบ้านเป็นรถด้วยนะครับ คันนี้นะครับคัน
ถอย
ยัว
สีน้ำเงินนี้นะครับ
อับจอไอเจียออกคำมันคูณ
ถ้าไม่มีปิกอัพก็
โอ้ยจะมันสเตียโอ้ยตาเทียบเด้อนี่
ก็ได้รถปิกอัพนี้นะครับ เป็นบ้านเป็นรถด้วย ก็เคยหากินอยู่กับลูกนะครับแถวกรุงเทพ เจ็ดแปดเก้าปีนะครับ ก็นอนกับรถปิกอัพตลอดนะครับ
เอ
คือว่าเป็นบ้านเป็นรถกับของคุณตาด้วยเลยนะครับ
อตาตัวคูณตาเนาะ ตาพวงมันดูเราจะแดน
ก็เป็นรถ น้องอ้อมนะครับ
เจ้ามันยัว ยัวปิกอัพจอปีอันเตร
ขวัญเมืองด้วยนะครับ ขึ้นสอง
จอปีรถหกโลเออ
ขึ้นจนเป็นหนุ่มนะครับ คันนี้นะครับ ก็ตะเวน
เลยเธอโอ้ยมันปราบปราบไม่พอ
มาแถวกรุงเทพนะครับ
ปกป้องคุ้มครองเด้อนี่
คุณแม่นะครับ
แต่นี่ก็ไม่ชอบท่านนี่ก็ไม่
ไป
ก็เป็น
เราใน
นิสสันนะครับ
เดินเป็น
ที่บรรทุกช้างนะครับ
คือสาก็ไม่โอ้ยเนาะ
ทำมาหากินอยู่แถวกรุงเทพนะครับ
เธอจะนาเนาะก็โรคโควิดกบันเดมันโนเทียบอ้อยตาจะที่จะทางจะธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์โนมันเตะ
แสนสั้นก็ขึ้นจนเป็นหนุ่มนะครับ มาก็ น้องอ้อมด้วยนะครับ
ฮอย
ก็เป็นบ้านคุณตาด้วยนะครับ
ตา ตาก็คุณตาอุ่น
ก็
เจียออกเปิดเปิดไฟเด้อนี่ ทำความคูณคูณ
ได้มากลับบ้านนะครับ
มีถูกมีเรียบเออ
เพิ่งได้กลับมาน้องอ้อมมาถึงก่อนนะครับ
ออกเลขวันที่หนึ่ง
ก็ประมาณเดือนกว่า ตอนนั้นก็บ่น ว่าให้ถูกหวยนะครับ
เล่นกระบะคน
หน้าจอ
ว่าจะได้มีค่ารถส่งน้องอ้อมมา โอ้ ส่งปิกอัพมาพอดี
หาย ก๊อบแก้วล่ะ
ฝันเห็นรถคันนี้แหละส่งรถคันนี้มาก็เลขก็ออกสองเก้าพอดีเลยนะครับ ซื้อไม่ได้ซื้อได้แต่เก้าสอง ได้แค่ใบเดียวนะครับ วันนี้ก็ รู้สึกดีใจมากนะครับ ที่ก็มีจาก คุณแม่แม่นะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่ สนับสนุนนะฮะเลี้ยงโอที่โอที่อุดหนุนนะครับ ผลไม้นะครับหวานๆช่องพังแป๊บซี่นะครับ กับน้องอ้อมนะครับ ที่ ได้ เอารถกลับมาบ้านนะครับ ตอนนั้นว่าจะกลับมาพร้อมน้องอ้อมก็ มาไม่ถึงนะครับ ก็เลยได้ขึ้นรถมานะครับ ก็กำลังมาถึงวันนี้นะครับ
เรื่องดีเมียงไหนเศรษฐีได้ เรื่องดีเมียงเศรษฐีได้
อะไร
เรื่องดีเมียงน่ะ
ก๊อบออกว่ะ
ดีแดงนะ
ก็ลงเลยนะครับ ก็เป็นเป็นทั้งรถ
โอ้
เป็นทั้งบ้านด้วยนะครับ ของคุณตานะครับ นอน
มาเนื้อมาเนื้อ
กับ
มาเนื้อใส่นอก
ควานเกรียงไกรว่องไวนะครับ เป็นลูกชายนะครับ
เอาอย่างนี้ดับเครื่องก่อนโอ้
เป็นไงก็เดี๋ยว
ฟรีนู่นแล้ว ติดโลอยู่
ขึ้นกระบะไป
เตเตไปแพ้มาคนไหนไปแพ้ประมาณ
อัพลงให้ใครอยู่ ฮะนี่ดิ ยายนี่ดิ
ตอนนี้ก็สตาร์ทติดแต่ถอยลงไม่ได้นะครับ
เออเอาขึ้นก่อนนะ
แต่งขาดเอาทำไมติดได้นี่
อืม ขาด
ดาเกียมมันสตาร์ทไว้ดาเกียมมัน
หน้ารถนี่นะ
บาด
ขาดไปจะได้
ดาเกียมโจเลย
อืม
บะเธอเอาทำไมติด
บอก
เยี่ยมจู
ก็เวียขาดเวียเกิดหลังคาเนาะ
ขาดเวียมมันบออยู่ขาดเงือบ
อืมขาดเวียเงือบ
ขาดเงือบ เออแล้ว
ไม่ได้ขับนานขาดแข็งครับ
มาชั่วโมงเกียงไงเนาะกุยจิตนี่ไงละถามว่าเร็วเลยเกียร์ตะบอเลยบาน
เออ
ได้เกียร์บาน
เออ นางบ้านตัวปฏิบ้านได้จ้ะ
บานบอบานเลย
อะไรโยนไปทางนู้นขวานโยนไปข้างบนเนาะ
เยอะ
เออ
บ้านบ้านอะไรบ้าน
จะพึ่งพึ่งพึ่งบาจอเตรลังบาจอตมุกเลยบ่ ที่ถอยแล้วมูลหิมรุยได้
ถอยเลยมือเนี่ยเลย
ถอยนางรู้รถปีอับ
นี่ก็ได้เบีย
นี่ทางรถรถไฟเมียน
ก็
ถ้าเมียนจอบนี่มุจีแค่นี่เวียงจวนลำตรุง
รถไทย เมียนเมียนจอบโอ้ยบ่
เออ จอบนงรถเมียนเตี้ยเด้งหน่วยจอบไม่ได้มาสักอันเลย
มันอยู่โมเด้
จอบนี่นะ
<laughs> จอบในสูตร
จอบเตี๋ยวเนาะจอบเลยนะ
เตี้ยจอบตาเนินลนปีใบเลย
นี่ตัวโยนนังเตี้ยแม่มไปอีก
เออ
เออจอบจะแยกจอบจีใจปิดไว้อะไรขุดขุดให้ที่เอาลงจอบเอาลงหน่อยนะ ที่
จ้ารถตอนนี้เด้งตีจอบโนตรา
รถจะถอยได้หน่อย
อยู่ตู้รถประจำเนาะ
อืม ขอให้ขอให้ภาษา
บ้าเจ๊งเฮ้ย
จอดทางเตี้ยละมือ
เจ๊งอยู่รถไทยในโมโอเจ๊ง เอาเอาคนนั่งหลังด้วย
คะแนนนี้
ตีกอง
ไม่
ได้เองเพราะน้ำส้มเลยฮะ
เดี๋ยวมันเนี่ยเปิดมาโอ้เปิดโคบ
อนุวิเพระบอก
มาเปิดตามเปิด สมพงวัยรุ่นเวียมเพอเต้เพอมเกิดเพอเมีย
เอา
ว่าหนู เพราะโควิด
ก็ทำทางถอยขึ้นได้นะครับคุณแม่ครับ
เองทำไมพูดสกปรกสบาย
อืมโอ้ ไม่พูดสกปรกจังครับว่าพูดสวยๆงามๆหน่อยวันนี้ก็เลยลงคลิปด้วยนะครับ ช่างช่างนะครับช่างที่ลงสับปะรดเขาเป็นช่างเหมือนกันครับถ้าไม่เป็นช่างก็ลงไม่ได้ ลงไม่เป็นนะครับลงตะเกะตะกะ วันนี้ไปหาปลาได้ไหม
នោះថៃយកកញ្ឆាំងថៃ
ขวัญ วันนี้หาปลาได้ไหมครับ
ตัวใหญ่แต่ละตะยศกี่ช่าง
อะไรปลาไหมวันเนี้ย
คลำได้โอ้
แล้วเนาะ
ฮะ
เรื่องไรซี่ละ
นี่มาเก่งตัวตรงนี้
อืม
เนี่ยนะอันจักกิโนปตี
ได้แล้วเนาะเป็นไรจะไม่ได้หากินหมานดิ
ได้ อืมถ้าว่าหากินมา
ได้
ตาไม่กินเลยเป็ดตา
เยอะ
น้ำนะ
ในน้ำมันเนาะ
ใส่ตรงไหน ดูว่าใส่ในน้ำ
ใส่ตีนมาตะม่วงเลยตรงคลอง
ยำเนจีรถฮาว
ตรงคลองมาตะม่วงนะ
หาไว้เจียกับใบตะเงา
แต่เป็นจับคันนู้น
นี่แหละครับพื้นเพธรรมชาตินะครับ ที่น้องโอม ได้มาพักอาศัยนะครับนอนกลางวันนะครับ
บอล โอ้ย
ในยังหนึ่งจุดจุด
เอาลงดูดิครับลงได้ไหม
เจ๊เด้เจ๊เด้นี่
รถคู่ใจเป็นทั้งบ้านทั้งรถนะครับ
มาออยตายทีที่บทเลยบ้านน่ะ
เรบอกนี่ เขาได้ดูเสียอา
ถอยนะครับถอยได้ไหมนะครับก็ เป็นน้ำใจจากคุณแม่แม่นะครับที่ มีคะแนนส่งมาให้ไม่เอารถกลับบ้านนะครับทั้งรถทั้งสับปะรดด้วยวันนี้นะครับ
เอา
ก็เป็นรถบรรทุกหญ้านะครับ เราอยู่นี่ก็ไม่มีรถบรรทุกหญ้านะครับ นิสสันนะครับเป็นทั้งบ้านทั้งรถนะครับ
เฮ้ยไอ้น้ำมันขาตะไซเฮ้ยไอ้ทำเออ
ดะเตรียมจอ
แต่เกียร์
เนาะ
เด้
มันใจขึ้น
งนงนกระบ้าเหรอ บ้าจะก็ให้บ่
เก่งเฮ้ยเก่งเฮ้ย
ไอ้ตะบ้านนะ
เอาช่วยเตือนมาช่วยเตือนเจ้าโมเวียเจ็บแล้วนู้ โอ้เวียงปัดหมดคะแนนเฮ้ย
นู้นเม็ดเกษตรจามคุณเด้อ
ไปจองตุ๊กเต
เดี๋ยวหน่อย
บ้าน
เดี๋ยว
โอ้เฮ้เฮ้กระบะโอ้เฮ้กระบะ
โอ้เฮ้บ้า
เฮ้กระบะ เดี๋ยว
อะไรน้อยกับฉัน
เต้นเต้นเต้น
จะตะบ้ามาตา
ลงไม่ได้เลย
ยังโมติดติดนะนุ
ของมุกกอลโบ ดูให้ดีก่อนแล้วค่อยเล็งค่อยดูดีก่อน
มือมามือมันกี่ก้อนอ่ะนู่น
อ่า
นี่เรื่องอะไร
อันนี้ปุง
วันนี้มาทางนี้ออกน้อยอ่ะมอนี้
ปุงเองปุง เวตรงกอลอุ้ยไม่ย่างเฮ้ยเจ้าวิทอยมัวบานเฮ้ย
เดี๋ยวนี่ไปจับคะแนน
เอาผู้เองช่วยเซมก็ได้เจ้ามือช่วยเซงคะแนนเอา เอาลงมาช่วยดันทางนี้ออกหน่อย เอาช่วยยกช่วยช่วยยกตูดดันมานี่เร็ว
ดันเนี่ยวัด กบ ดันขนมขึ้น
กอบช่วยหน่อยกอบช่วยหน่อยช่วยกันหน่อยเดี๋ยวนิสันจะลงไม่ได้นะ
ดันมัน
ไอ้ไอ้ได้น้อยไม่เต็มถอยไอ้เต็กถอยโมปะเนี่ยนะ
ครับ ให้ยกออกก่อน
เดินเดินมาเดิน นี่ไปเก็บคะแนนนี่อ่ะขวัญมึงเอาออกหน่อยอ่ะ
วัดออกหน่อยติดล้อนะครับ
ล่างนี่
ช่วยลุ้นนะครับลุ้นหน่อยนะครับช่วยลุ้นหน่อยจะออกได้ไหมครับเดี๋ยวหมดเวลาแล้วช่วยลุ้นออกหน่อยเจ็บต้องต้องติดล้อสักอย่างเลยแต่อย่างนั้นออกได้แล้ว ช่วยลุ้นนะครับคุณแม่แม่นะครับ ว่า
ข้างวะ
นิสสันคู่ใจนะครับ
มันงูเลย
เออนะรถเบิกบานกำเบิก หนอ
นุออกควันบ่ตะลือรถ
บอจอกรมตรเฮยเซิน
เออ เออ ก็ไปเจ็บมันเนื้อหนอนาเนียงโบบานเออ
รถแรงจน
นู่
โอ้
นอนจะยาบานนี่ละจรินี่เลย
เออ
อะไรเธอเลื่อนทำหมดไปเลย
นอนกันทำ
นี่โมไทยเจมีเจียมเตรตามโมไทยคะแนน
โอ้ไหนนะ ติดล้อหน้าอยู่ใช่ไหมโอ้ ติดล้อหน้าอยู่จะออกได้ยังไงนะครับ จุกเลยนะครับ ตอนนั้นก็ดันรถจนหมดแรงแล้ว
เออโหอัน
เอาเลยเอาที่สบายใจ
เอาที่สบายใจเลยครับ
โอ้ยเฉพาะใจบาน
แล้ววันนี้ หน่วยเก็บตัวหน่อยบ่เธอหน้ามูอยู่นะเออหน่วยหนู
โอ้ยจะยุดดองจอบจะจะใจ
ใจมันเฮ้ยชุดนี้
เอาโมโม
พอแล้ว
อันนั้นไม่ติดหรอก
พอได้แล้ว
หนูเอามากุ้มดูดิเอ็มเตียนไปเลย
ถอยมา
ข้างดองจับ
ลุ้นนะครับลุ้นถอยจะถอยได้ไหมครับลุ้นดูก่อนนะครับ
โอ้เต้เด้อ
รอบนี้ครับ หกพุ่งมาเลยว่ะเลือดมือนะเลือดมือ
เดินกันเลยตรงจอ
เอ๊ะรถถอยไป
วางกระเจาะด้วยกระเจาะ
พอพอ
เจาะเจาะเอา
เลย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 
วางกระเจาะเจาะพับเจาะโบ
ตรงตรงตรง
ตรงตรง
ขึ้นล้อขึ้นล้อ
โอ้
ขึ้นล้อขึ้นขึ้นล้อดิ
โบบานไป
ขึ้นล้อมา
ไม่ได้เลย
ขึ้นล้อมาเลย เออขึ้นมาเลย
โอ้ลุ้นครับลุ้นลุ้นโอ้
เออ
สุดยอดนะครับมาได้แล้วนะครับโอ้โห
ดีแล้วดีแล้วได้
ได้จริงๆด้วยนะครับ
เออ สงสารเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออ
โอ้ลงได้แล้วนะครับแรงครับแรงมากเลยนะครับ
โอ้ โอ้ไอ้
โอ้โหโตมไปหมดเลยนะครับโน่โน่ตัวหน้านู้นเนาะ
โอ้เดี๋ยว
ตัวหน้าขนอ จกคะแนนเด้
นูจอกโน่นู
นู่จอกขนม
เงินบอกลงได้แล้วนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับคุณพ่อ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ด้วยความ ที่ อุดหนุนผลไม้นะครับหวานๆจากช่องพังแป็ปซี่นะครับ
รับรับด้าน
ก็ได้รถมาลงจริงๆด้วยนะครับก็กราบขอบพระคุณด้วยนะครับวันนี้ก็มีรถ บรรทุกหญ้าบรรทุกสับปะรดให้แป๊บซี่น้องอ้อมได้แล้วนะครับ ก็กราบขอบคุณด้วยนะครับคุณแม่คุณพ่อ เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขร่ำรวยเงินทองนะครับคิดสิ่งใดขอให้คุณแม่สมหวังดังใจปรารถนาร่ำทุกทุกทุกประการนะครับ จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอายุยืนนานนะครับหมื่นปีพันปีนะครับคุณแม่นะครับก็กราบขอบพระคุณด้วยนะครับผมสวัสดีครับ